สวัสดีครับ เปิดโลกกับกฤษวันนี้จะพาไปรู้จักกับประเทศจอร์แดน หรือราชอาณาจักรฮัชไมต์จอร์แดน ที่ตั้งตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลาง ทิศเหนือติดกับซีเรีย ทิศตะวันออกติดซาอุดิอาระเบีย ทิศตะวันตกติดกับอิสราเอล ทิศใต้ติดกับทะเลแดง พื้นที่ 89,206 ตารางกิโลเมตร ไทยมีขนาดใหญ่กว่า 5.7 เท่า เมืองหลวงคือกรุงอัมมาน ประชากรมีจำนวน 6.6 ล้านคน เป็นชาวอาหรับร้อยละ 98% เซอร์คัสเซียนร้อยละ 1% และอาร์เมเนียน 1% ทั้งนี้กว่าร้อยละ 50 เป็นชาวปาเลสไตน์ ภูมิอากาศ อากาศโดยทั่วไปค่อนข้างแห้งแล้ง มีปริมาณฝนตกน้อย กลางวันมีแดดจัดและอากาศเย็นในเวลากลางคืน อุณหภูมิฤดูร้อนเฉลี่ย 28 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิฤดูหนาวเฉลี่ย 8 องศาเซลเซียส ภาษาอาหรับเป็นภาษาราชการ มีการใช้ภาษาอังกฤษอย่างแพร่หลาย ศาสนาอิสลามนิกายซุนนีร้อยละ 92% คริสต์ 6% และอิสลามนิกายชีอะห์และอื่นๆ 2% หน่วยเงินตราจอร์แดนดีนาร์ จอร์แดนดีนาร์เท่ากับประมาณ 43 บาท ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ 28.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้ประชาชาติต่อหัว 4,541.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ การขยายตัวทางเศรษฐกิจร้อยละ 2.6 ระบอบการปกครอง ระบอบราชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีการใช้รัฐธรรมนูญเป็นระบบสองสภา ซึ่งประกอบด้วยวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร และมีนายกรัฐมนตรีที่แต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์เป็นหัวหน้ารัฐบาล เศรษฐกิจของจอร์แดน จอร์แดนเป็นประเทศที่ขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ พื้นที่ 2 ใน 3 เป็นทะเลทราย ไม่มีแหล่งน้ำจืดและน้ำมัน รายได้หลักร้อยละ 66.5 ของจอร์แดนอันดับหนึ่งจึงมาจากภาคบริการในสาขาต่างๆ อาทิการธนาคารและการประกันภัย คมนาคม การท่องเที่ยว จากภาคอุตสาหกรรมร้อยละ 30 และจากภาคเกษตรกรรมเพียงร้อยละ 3.5 จอร์แดนได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาผ่านสำนักงาน USAID เป็นจำนวนเงินกว่า 600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประชากรจอร์แดนร้อยละ 14.2 ยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจน อย่างไรก็ดีรัฐบาลจอร์แดนไม่เก็บภาษีผู้มีรายได้ต่ำกว่า 10,000 จอร์แดนดีนาร์ต่อปี แต่สำหรับผู้มีรายได้เกินกว่านั้นต้องเสียภาษีร้อยละ 25-30 ตามระบบการจัดเก็บภาษีเงินได้แบบก้าวหน้า มีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งสูงถึงร้อยละ 16 และจอร์แดนมีอัตราเงินเฟ้อสูงถึงร้อยละ 6